ไพ่ชุดนี้นะคะเป็นคำทำนายตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาถึง 13 กันยา 2565 นับจากวันนี้ไปอีก1เดือนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ว้ายดวงดีอาจารย์เกิดวันอาทิตย์ ได้ไพ่ คิงไม้ แล้วก็ได้ไพ่6ถ้วย ดวงดีมากเลยอ่ะนะคะ The World คือความสำเร็จความสมหวัง เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้ใครจะไปต่างชาติต่างประเทศใครจะหาแฟนต่างชาตินะถ้าคนเกิดวันอาทิตย์ที่ได้แน่ๆเลยเธอถ้าเธอจะเอาฝอเอา เกาหลีเอาอะไรอย่างนี้ได้เลยนะช่วงนี้ต่างชาติมาแรง ใครจะเดินทางต่างประเทศได้เดิน ใครหวังเรื่องงานเรื่องงานปังมาก number one เลย คิงไม้นี่ใหญ่มากสุดแล้วเรื่องงานนะคะแล้วได้ The World คู่กัน The World เป็นไพ่ดีอันดับ2รองจาก The Sun แต่จริงๆอาจารย์คิดว่าดีเท่ากันเลยกับ The Sun เนี่ย The World เนี่ยนะคะเพราะความสำเร็จสมหวัง ความรักจะสมหวังด้วย นานๆนะคะคนสำเร็จเรื่องงานด้วยความรักด้วยไม่ค่อยมี ความรักสมหวังงานสมหวังด้วย ยังไม่มีแฟนหาเลยเดี๋ยวได้ดีด้วยรอบนี้ ใครทะเลาะกับแฟนอุ้ยขนลุกแฟนเก่าจะกลับมาดี กลับมาขอโทษ ใครรออยู่กลับมานะคะ ใครที่ มีปัญหาเรื่องเงินทอง นับจากวันนี้ไป จะค่อยๆดีขึ้น ภายในเดือนนี้จะได้สำเร็จในสิ่งที่หวัง ใครอยากมีแฟนเด็ก6ถ้วยหมายถึงเด็กก็ได้ จะได้กินเด็กด้วยหน้าเด็กก็ได้นะแฟนเด็กก็ได้นะคะหรือแฟนเก่าก็ได้หรือคนที่หรือจะได้เจอเพื่อนที่ไม่เจอนานๆได้มาเจอกัน อาหารการกินถูกโฉลก ต่างประเทศต่างชาติถูกโฉลก เรื่องงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สูงขึ้นดีขึ้นใหญ่ขึ้น ปังคนเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ว่ารับคำทำนาย คนเกิดวันอาทิตย์นะคะถ้าอยากเสริมดวงนะคะให้ชีวิตราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะอาจารย์ขออนุญาตแนะนำ แม่อุมาปางขี่สิงโต นะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่ากล้องมันไกลแคปจอเอาใครจะเอานะ499เฉพาะคนดูไลฟ์แคปจอไป อาจารย์ส่งฟรีให้499นะคะ แม่อุมาปางขี่สิงโตอำนาจบารมีชนะคนอื่น การงานเราจะเป็นใหญ่แล้วเราจะเป็นผู้นำเราจะเป็นเหนือคนอื่นแล้วเราต้องเอาอะไรที่เรา control คนอื่นได้นะคะเอาแม่อุมาไปแล้วขอความรักได้ด้วยแล้วขอเรื่องงานปังมากอาจารย์ขอ เยอะแล้วแม่อุมาเนี่ย ให้ทุกอย่างนะคะ เอาแคปไป ใครอยากได้นะคะต่อไปคนเกิดวันจันทร์มา คนเกิดวันจันทร์1เดือนนับจากวันนี้ไปดวงจะเป็นยังไง อุ๊ย The Lover เปิดดูแล้ว1 2 3เพอนึกว่าเปิดใบเดียวมาเปิดดูไปก่อน The Lover ก็สำเร็จเรื่องความรัก10ไม้8ถ้วย วันจันทร์นี่นะ ความรักนะคะ จะโดดเด่น ถ้าคนอยู่ไกลกันนะ8ถ้วยเนี่ยบางคนบอกว่าผิดหวังเรื่องความรักหรือไม่ได้อย่างใจแต่บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าอยู่ห่างกันแล้วจะดี ถ้าความรักมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหาอยู่นะให้อยู่ห่างๆกันสักพักแล้วจะดีขึ้น8ถ้วยว่าจริงปัญหาขัดแย้งขัดใจกับคนรักแต่ไม่เลิกกัน นะคะอย่างไพ่ The Lover The Lover ก็ไม่เลิก The Lover เหมือนมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์มีคนรักมีคนชอบนะคะอาจจะเจอรักสามเศร้ารักแทรกซ้อนได้บ้างเพราะว่าเรามีเสน่ห์อะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าถ้ามีความรักเดี๋ยวจะดีเดี๋ยวจะแก้ได้นะคะคนที่ไพ่10ไม้10ไม้คืองานเยอะงานใหญ่งานหนักทำงานไม่ได้พักผ่อนทำงานเยอะก็ได้นะคะมีงานมีอะไรทำเยอะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย ข่าวดีก็คือการงานและความรักสำเร็จได้นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์แต่ถ้ามีปัญหาอะไรให้อยู่ห่างกันเดี๋ยวจะดี FC สป.ลาวสบายดีสวัสดีคุณศิลป์นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเรื่องเงินทองจะได้ใช้เงินไปเรื่องกับความฟุ่มเฟือยความไม่ค่อยจำเป็นเยอะหน่อยหนึ่งนะคะแต่ก็ยังพอมีเงินอยู่เพราะว่าเราได้งาน สำเร็จเรื่องงานมีงานทำอยู่นะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆแล้วกันนะคะอวยพรให้รับคำทำนายไว้เลยนะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ดวงของคุณ1เดือนนับจากวันนี้นะคะ1 2 3คนเกิดวันอังคารเด็กดาบควีนถ้วยแล้วก็ The Emperor อุ้ยนี่ก็ดวงดีเหมือนกัน นะคะ ดวงดีเหมือนกันคนเกิดวันอังคารนะคะ Emperor คือเป็นใหญ่เป็นโต ใครอยากทำงานแบบมีตำแหน่งมีสีมียศนะคะเดี๋ยวจะได้ใครจะไปสอบราชการจะไปทำงานสถานที่ใหญ่ๆบริษัทใหญ่องค์กรใหญ่ๆจะได้เข้าไปจะได้ทำ Emperor หมายถึงงานใหญ่งานเยอะงานใหญ่ งานสำคัญนะคะหรือหมายถึงเป็นใหญ่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือหมายถึงต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาก็ได้นะคะถูกโฉลกควีนถ้วยคือความสำเร็จความสมหวังคุณเป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าคุณน่ารักอบอุ่น